สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น หลังปีใหม่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่
สี่
นี่ที่สี่แล้วเหรอ อันนี้เป็น ยางที่กรีดเมื่อคืนนะครับ หลังจาก หยุดปีใหม่ไปกี่วัน สาม สี่วัน
สี่ห้า
นี่ครับ หลังจากหยุดไป สี่ห้าวันครับ อันนี้ถ้วยหนึ่งลิตร ตอนนี้ก็ ใบยังหนาอยู่นะครับ ใบยังไม่ร่วง เนี่ย นี่ครับ หน้ายาง มันมืดเหรอ ประมาณ นี้หนึ่งมีด อันนี้เราฉีดเป็นรอบที่สามแล้วเนาะ เอ้ยที่สี่ <laughs> จะไปรอบที่สามอย่างเดียวเลย ฉีดรอบที่สี่แล้ว นี่ครับ อันนี้ เปิดหน้าเมื่อคืนนี้นะครับ เปิดหน้าใหม่ อย่างเงียบๆ น้ำยาง น้ำยางเหนียวหรือเปล่า เนาะ น้ำยางข้น ไม่ค่อยออกเลย ออกไหม นี่ครับ ไปดูไปดูต้นนู้นดีกว่าต้นที่ เคยออกเยอะๆนะครับเดี๋ยว พาเดินไปดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้กรีดหลายวัน หลังจากไปเที่ยว ปีใหม่มานะครับ ไม่ได้กรีด สี่ห้าวัน นี่ต้นนี้นะครับ ที่บอกออกดีๆตรงข้ามกับต่อ นี่ ก็ออกเหมือนเดิม เกือบ เกือบครึ่งเกือบครึ่งถ้วยครับ ของผมนี่เหลือ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับยังไม่มีปุ๋ยคอก ไปเมื่อกี้ก็เอามอไซค์ไปนะครับ ไม่ได้เอาขี้งัวมา รอดูเย็นนี้ครับว่า ปฏิกิริยาจะเหมือนเดิมหรือว่าจะดีขึ้นนะครับ แต่ผมว่านี่ไม่ได้กรีดนานมันก็เลยแบบ ยางข้น น้ำเลี้ยง น้อยก็เลยออกนิดนึง ก็ยังเต็มอยู่เลยนะครับโอ้ย ขนาดเราต้นนี้ ครึ่งถ้วยครับ กล้วยกล้วย กล้วยแก่ กล้วยออกปีเยอะ แพ้ไก่ครับ หลายคนที่ติดตามนานๆก็ จะเห็นผม ถ่าย คลิปเกี่ยวกับไก่ไข่นะครับ ก็ผมก็เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ดเลี้ยง เคยเลี้ยงนกกระทาด้วยนะครับ แต่ตอนนี้นกกระทาไม่เหลือนะครับ เหลือแต่ไก่กับเป็ด นี่ก็ เริ่มเหลืองเหลือง เป็นช่วงๆนะครับ มาเรื่องมาเรื่อง นี่ครับ อืม นี่น่าอยาก แค่นี้นะ ต้นออกครับ ขีดจังได้ก็ออก น่าสำคัญแต่หากบ่ออก ก็จบ นี่ครับ เอ่อสำหรับ พี่น้องนะครับว่าท่านได้กดติดตามก็กดให้ผมแน่เด้อ ใกล้สิครบ สามพัน คนติดตามนะครับ ถ้าเข้ามาดูใหม่ก็เข้าไปดูวิธีหมักเนเจอร์แคร์หรือว่าอะไรได้นะครับ มีหมักเนเจอร์แคร์มี หมัก เอ่อ สูตรไอ้นี่ครับเหล้าขาว ฉีดเชื้อราไฟทอปธารานะครับ นี่ครับ คัดที่มือนี่บ่ประทับใจ ว่าได้กรีดหลายมือก็เลยออกน้อยๆ ถ่ายเบิ่งครับ ว่า ผลไปฮอดใดแล้วฉีดสามรอบสี่รอบ นี่ผลออกก็คักเลยครับพี่ ของผมนี่ขาดปุ๋ย ต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่ครับ ครับผม ขอตัวไปหยอดกดก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เหมือนเดิม ใกล้จะครบ สามพัน แล้วครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ